ยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้เรายังมองว่าอยู่ในกรอบของการพักตัวอยู่นะคะ อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในระหว่างทางบ้างนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงในทางการปรับลงต่อเนี่ยน่าจะยังคงมีอยู่นะคะ มองในระยะสั้นในเรื่องของตัวข้อมูลเศรษฐกิจภายนอกเนี่ยน่าจะเป็น factor สำคัญนะคะกำหนดการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะ จากสัญญาณเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจเนี่ยทางฝั่งสหรัฐอาจจะดูดีนิดนึงในเรื่องของข้อมูลบางตัวก็ออกมาดูดีกว่าคาดนะคะ แต่ว่าหลายตัวก็ออกมาต่ำกว่าคาดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะดูยังค่อนข้าง mix ต่อความผันผวนอยู่นะคะ อย่างเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็มีความผันผวนค่อนข้างเยอะในระหว่างทางเนี่ยปรับลงไปเยอะพอสมควรนะคะ แต่แต่ท้ายที่สุดมีการดีดกลับขึ้นมานะคะ ก็มีแรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจบางตัวเข้ามาช่วยนะคะ อย่าง ข้อมูลยอดขายบ้านมือสองที่ดูสูงกว่าคาดนะคะ ส่วนด้านอื่นนะคะ ประเทศสำคัญอย่างจีนหรือว่ายุโรปเองเนี่ยแน่นอนที่สุดในเรื่องของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจอาจจะอิงไปในทางอ่อนค่านะคะ ยังดูมีความอ่อนแออยู่นะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจหลายตัวที่ประกาศออกมาในช่วงนี้ก็ดูลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงเป็นภาพของปัจจัยทางด้านแรงกดดันมากกว่าที่จะเป็นแรงผลักดันนะคะ ส่วนปัจจัยภายในของเราเองช่วงนี้ยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหลังจากจบรอบงบการประกาศงบไตรมาสสามไปแล้วนะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดู ดูดีมากนักนะคะสำหรับ ในช่วงของปีนี้ความคาดหวังทั้งหมดเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกโยนไปในปีหน้ามากกว่านะคะสำหรับ จี ดี พี ในปีนี้ของเราเองเนี่ยจากเดิมที่เคยคาดการณ์ว่าต่ำระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต่ำกว่านั้นอีกนะคะ ตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่ว่า จี ดี พี ปีนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะถึงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นภาพโดยรวมของภาพความคาดหวังทางด้านเศรษฐกิจที่ปีนี้คงต้องถูกมองข้ามไปนะคะ น่าจะยังคงเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเปราะบางอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น Catalyst ในระยะสั้นอาจจะดูไม่ค่อยมีมากนักนะคะ การเคลื่อนไหวของ Fund Flow ในช่วงปลายปีเนี่ยก็อาจจะดูชะลอลงนะคะสำหรับในส่วนของต่างชาตินะคะ ส่วนสถาบันเองเนี่ยบทบาทน่าจะเริ่มมีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าที่เป็นแรง